โอ้ยยี่สิบสองแล้วคูณยี่สิบสองแล้วเจมา เข้าปั้น เก้าพัน คิวคิวเออสวย สามพันห้าซูชิก็สวยหมื่นเก้าแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้ SUSNARGAMER จะมาแนะนำเกมฮิตค่าย พี จี ที่มีชื่อว่า Lucky Neko นะคะ เกมนี้เนี่ยมีมาสักพักแล้วนะ แต่ก็ยังแจกอยู่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แนะนำเลยนะคะ ใครที่แพ้ขนแมวก็สามารถเล่นได้นะคะ ไม่มีปัญหา เรามาดูข้อมูลคร่าวๆของเกมนี้กันดีกว่านะคะ bet ต่ำสุดของเกมนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งบาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ วันนี้เราจะมา bet ให้ดูที่สองร้อยนะ ทุนหนาวันนี้มีสี่หมื่นกว่าบาทเลย คลิปที่แล้วเราเล่นเวต่ำใช่ไหม คลิปนี้ขอสูงๆบ้างแล้วกันนะ เผื่อใครอยากจะดูสูงๆบ้าง ความพิเศษของมันก็คือสามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่มาซื้อ เพราะว่าเราจะกดให้ดูให้มันเข้าเอง scatter สี่ตัวก็สามารถเข้าไปหมุนฟรีสิบรอบได้แล้วนะ ตอนนี้เรามาลุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ว่าจะเข้าไหม ขอ scatter มาแล้ว สิบ free spin นะคะ เริ่มเลยรออะไรเรา ตัวแมวมันจะมาช่วยคูณนะทุกคนดูดู เนี่ยคูณสิบแล้ว คูณโหดมากนะ แต่ยังไม่มาสักบาท ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเกม Lucky Neko นะคะ ก็คือมันจะมีตัวคูณข้างนอกด้วยนะ นอกฟรีเกมอ่ะก็มีตัวคูณด้วย โอ้ยยี่สิบสองแล้ว คูณยี่สิบสองแล้วเจมา เข้าปั้น เก้าพัน คิวคิว เออ สวย สามพันห้าซูชิก็สวย หมื่นเก้าแล้ว ใครที่ทุนน้อยนะ แบบว่ามีห้าร้อยอย่างเงี้ย ถ้าได้พันหนึ่งก็ให้ถอดก่อนนะ แล้วค่อยเล่นใหม่ เพราะว่าที่เห็นเห็นมาในกลุ่มนะ หรือว่าจากประสบการณ์อะถ้าเกิดว่าได้แล้วไม่หยุดมันจะหมดตัวจริงๆนะคะ เขาจะเล่นเท่านึงแล้วก็ถอนเปลี่ยนเกม ถ้าได้แล้วไม่หยุดมันจะหมดตูดนะ นี่เตือนเตือน อย่างที่บอกนะ เราไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนัน แต่ว่าสามารถดูเราเล่นได้ถ้าเกิดว่าอยากจะดูฟีเจอร์ไหน อยากจะให้เรา bet สูงต่ำเท่าไหร่เนี่ยก็บอกกันมาได้นะ หรือถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็ขอให้บริหารการเงินของตัวเองให้ดีๆ หาเว็บที่ไว้ใจได้ แล้วก็ฝากติดตามช่อง SUSNARGAMER ด้วยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ ได้แล้วต้องพอนะคะทุกคน เจอกันบ๊ายบาย